ตอนนี้มาดูนะครับก็สุนทรวาทอติสารก็มียาเพราะฉะนั้น คัมภีร์ไหนที่มียาต้องเตรียมภาคปฏิบัติ ย่อยาไว้เตรียมพกไปสอบ
ภาคปฏิบัติ
นะครับ
ติวแหลกเลยพวกเรา
ยาชื่อยาตัวนี้ชื่อว่ายานวัทวารนะครับ
นวทวาร
มีลูกจันทร์มีเทียน
นวัตแปลว่า
เทียนสัตบุตรดีปีกระทือไพหอมดินถนำ ดินถนำแก้อะไร
กินถนำถนำ
แก้ตาแฉะ
ถนำอะไรอ่ะ
ดินถนำอาจจะดินถนำส้วมถนำถ้ำ
แก้ตาแฉะตาแดง
ตาตื่น
ตาแฉะตาแดงอ่ะ
ครับ
ตาแฉะตาตื่น
ครับกระเทียมใช้ส่วนเสมอภาคบดเป็นผงใช้ดีสัตว์เป็น นะใช้ดีสัตว์ต่างๆละลายน้ำมะนาวเป็นกระสายด้วยฮะดีสัตว์ก็หายากแล้วปั้นแท่งแทรกพิมเสนละลายน้ำร้อนกิน หรือน้ำมะกรูดก็ได้กินแก้สุนทรวาทอติสาร เนาะอันนี้ก็ คือคนบางคนนี่ก็มีปัญหานะลมเนี่ยนะบางคนก็ถ่ายง่ายจุกเสียดกินยา
นี้พวกเป็นมะเร็งพวกเป็นมะเร็งเอายาพวกนี้เข้าไปร่วมด้วยก็ได้นะอาจารย์
ถ่าย ได้ครับคือจริงๆนะการเป็นมะเร็งเนี่ยเราควรจะต้องตรวจคนไข้นะไม่ใช่ว่าเป็นมะเร็งแล้วเราก็คือให้ยาจริงๆเราต้องมาตรวจว่าร่างกายของเขาอยู่สภาวะ
นะ เพราะมันอืดมันบวมใช่ไหม เป็นมะเร็งตรงไหน
วาตะปิตตะเสมหะ
อืม
เราต้องมาวิเคราะห์นะ
อืม
ทุกวันนี้บางทีเราเอายานั้นแก้มะเร็งก็โอ้เอกันไปไม่ใช่คนไข้ต้องมาตรวจเราต้องตรวจกำลังโรคของเขา
รู้สมุฏฐานใช่ไหม
กำลังถูกต้องกำลังสมุฏฐานกำลังไข้ของเขาในแต่ละคน
อืม
เราถึงจะจัดยา ตอนนี้ได้มีการตั้งโรงพยาบาลแพทย์แผนไทย นะครับเป็นโรงพยาบาลนำร่อง อยู่แต่ก็ยังไปอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลแผนปัจจุบันอยู่ประมาณ10แห่งและอยู่ในมหาลัยประมาณ4แห่ง นะครับเป็นโครงการนำร่องอยู่
มหาลัยอะไรบ้างกัน
เดี๋ยวอาจารย์เอาข้อมูลให้ดูมันมีนะจำมันได้มีของอภัยภูเบศรก็ตั้งเป็นโรงพยาบาลด้วย
เขาเข้าไปด้วย
ครับ อภัยภูเบศรนะเป็นตั้งเป็นโรงพยาบาลโครงการนำร่องของโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยอยู่
อภัยภูเบศรนี่นะ
ครับอภัยภูเบศรแล้วมี
ธุรกิจจ๋าเลยอาจารย์
<laughs>
เขานำร่องไงวะ
อ้าวก็แน่นอนเขาทำมาอะไรมาเขา
ธุรกิจจ๋าเลยนะ
จ๋าเลย
จ๋าเลย
อาจารย์
ไม่เคยเข้า
นี่ต้องไปสู้กับมัน
นะ อันนี้สุนทรวาทอติสารนะครับ เมื่อกี้อุทรวาท
นะ
นาทีสุนทรเพราะฉะนั้นจำที่มาของมัน
เนี่ยดูวันที่9ให้ดิไอ้นะ วันที่9เนี่ยจัดเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อจะจัดงานอันนี้ไง
ที่
เมืองทองค่ะ
เมืองทองเออ
ใกล้ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเดือนหน้า
เนี่ยอภัยภูเบศรก็นำอีกอะ
เอาแน่
ด็อกเตอร์อะไรนะอาจารย์ทศพลเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ปิติพร
ปิติพรใช่ไหม
อ่ะต่อไป
นอกเรื่องเรื่อง
ปัจจุบันกรรมอติสาร นะครับ ตัวที่3คือปัสยาวาส
ปัสยาวะ
อ่านว่าปัสยาวาส
สยาวะ
มีอังการบังเกิดในกองอชิน
ไอชิน
อชินคืออะไรเคยได้ยินคำว่าอชิน
ชินโรค
ถ้าเป็นอาจิโนโร่มันแสลง
อชินโรคก็คือโรค
จริงๆอาชินโรคคือแพ้อาหารแสลง
แพ้อาหารแสลงนะ
ใช่ไหมแต่จริงๆอาชินโรคเนี่ยจริงถ้าแปลจริงๆแล้วเป็นโรคเรื้อรังเนื่องมาจาก เป็นโรคที่รักษาไม่หาย
โรครักษาไม่หายใช่ไหม
ใช่ไหม เป็นโรครักษาไม่หาย
เป็นโรครักษาไม่ได้
แล้วก็ มีอชินธาตุกับอชินโรค นะฮะ อชินธาตุก็คือเป็นไง คือโรคที่ทำให้ธาตุเสียเรื้อรังมานะครับกับอชินโรคอชินโรคก็คือโรคที่เรื้อรังมานะครับ
โรคเรื้อรัง
เป็นโรคเรื้อรัง อชินชวนก็คือเจ็บป่วยเรื้อรัง นะจะมีคำว่าอชินโรคอชินชวนอชินธาตุ
อชินก็แปลว่า เรื้อรัง
เรื้อรังนะครับ
เรื้อรัง
ก็ได้ยินแต่ตอนที่สุขอภตังอย่างเดียว
เราเจอในธรรมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเรียนเวทนะเริ่มเยอะมากขึ้นแล้ว พยายามคำศัพท์ต่างๆ <laughs> ต้องพยายามค้นคว้าต้องอ่านทบทวนอยู่เรื่อยๆเขาบอกว่ามันเกิดแต่กองอชิน นะกองอชินก็เหมือนเกี่ยวกับความเรื้อรังหรือเกิดจากอาหารจาก อะไรก็ได้เขากองอชินมันบอกอย่างที่บอกอชินธาตุอชินชวนอชินโรคนะกินอาหารแสลงไม่ได้อย่างเงี้ย ก็มีอาการสำแดงกระทำให้ลงไปดุดกินยารุ เป็นไงครับ ก็คือถ่ายเป็นไง ถ่ายมากถ่ายบ่อย กินอาหารไม่ได้อยู่ในท้องกินแป๊บเดี๋ยวก็ถ่ายแล้วเหมือนลำไส้มันสั้นไหม อาเจียนเป็นสีเขียวสีเหลืองนี่ไง คือท้องเสียง่ายพูดง่าย นะคนที่มีปัสสาวะเนี่ย กินอะไรนิดอะไรหน่อยหรืออะไรผิดธาตุผิดกินอาหารผิดกับธาตุพูดง่ายกินอาหารผิดกับธาตุกินอาหารผิดกับโรคนิดนิดหน่อยก็เอาละ เขาเรียกเหมือนคนธาตุอ่อนไหม ธาตุอ่อนปั๊บ
แสดงใช่แน่เลยมีน้องคนนึงเป็นแบบเนี้ย
แล้วเป็นเรื้อรัง บางทีก็อาเจียนนะบางทีก็ถ่ายเหมือนโอ้โหไปกินยาถ่ายมาอย่างนั้นน่ะทั้งนั้นก็กินอาหารเหมือนคนอื่นชาวบ้านเขา ใช่ไหมแต่คนนี้เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นนะ โบราณเราก็เรียกว่าปัสสาวะอติสาร แล้วก็ทำให้สมมุติว่าเป็นป่วง5ประการ คำว่าป่วงคืออะไร พวกป่วงก็คือการกินอาหาร ที่มัน ติดเชื้อนั่นแหละในปัจจุบันถูกไหม ไปกินอาหารแสลงเข้าไป กินอาหารที่ไม่ถูกกับธาตุกินอาหารที่ไม่ถูกกับโรค นะแล้วก็เป็นไงปวดท้อง แล้วก็ถ่ายท้องอาเจียน แล้วปวดท้องเนี่ยเราเรียกป่วงทำไมจึงไปตั้งชื่อว่าป่วง5ประการในนี้คือป่วงน้ำป่วงสุนัขป่วงลมป่วงหินป่วงวานอน
ไอ้ป่วงสุนัขเนี่ยเห่าหอนเนี่ยพอได้ไอ้ป่วงน้ำเป็นไงอาจารย์ เกิดมาปุ๊บโดดน้ำโดดน้ำเนี่ย
ป่วงน้ำมันก็จะมีอาการถ่ายท้องมากนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะหา คำจำกัดความตรงนี้มาให้นะป่วงแต่ละอย่างมีอยู่ในคัมภีร์หนึ่งพูดถึงป่วง8ประการ นะครับป่วงด้วย นะอันนี้เป็นแค่ป่วง5ประการก็คือพูดง่ายๆมีอาการปวดท้องถ่ายท้องแต่ลักษณะที่แสดงออกมาอย่างป่วงหินเนี่ยก็คือแบบแข็งตัวแข็ง นะป่วงวานรก็แบบดิ้นวนไปป่วงงูก็มีนะป่วงงูก็อยู่ไม่นิ่ง
เลยบิดตัว
คือบางทีมันบิดตัวบิดอะไรไปอันนี้เขาเรียกลักษณะของอาการที่แสดงออกของคนไข้ ก็เลยไปตั้งชื่อว่าป่วง ป่วงอะไรที่แก้ป่วง อ้าวเร็วตัวยาอะไรแก้ป่วง
ป่วง
ตัวยาแก้ปวด
สมุนไพรเร็ว <laughs> สารเป็นสัตว์มาแล้ว
ปวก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 
ป่วงหินป่วงลม
ป่วงอะไรอะไรแก้ป่วงมั่ง
แก้ป่วงเหรอ บอกใบ้ได้ไหม
ธาตุวัตถุสีเหลือง
โอ้
อ๋อ
กรรมฐาน
กรรมฐาน
แก้ไหม
กรรมฐานเหลือง
แก้ไหม
กรรมฐานเหลืองแก้ปวด
มีไหม มีแก้ป่วง
กรรมฐานเหลืองนะ
แล้วก็สมออะไรอยู่ตัวหนึ่งแก้ป่วง
สมอดีงูวะ
สมอไทยเราเนี่ยสมอไทยก็แก้ป่วง ใช่ไหม ขับลมได้ถ่ายท้องขับนะครับ
รู้ถ่ายรูปปิดใช่ไหม
ใช่เพราะนี่เกิดจากท้องเสียไง
เออรู้ถ่ายรูปปิดนะ
พวกทุนถ่ายรูปปิดเนี่ยช่วยคุมได้ นะ งั้นเวลาคนที่เป็นบางทีลูกน้องเราไปกินอะไรแล้วปวดท้องทีถ้า ปวดท้องจากท้องเสียขึ้นมาเนี่ยก็คือป่วงอย่างหนึ่ง นะฮะจำไว้เลยนะป่วงแต่บางคนป่วงแบบขยับตัวไม่ได้บางคนปวดแบบต้องบิดตัวบิดอะไรนอนนิ่งอยู่ไม่ได้ นะครับ
กรรมฐานเหลืองมันมีสารอะไรนะอาจารย์
ก็สารกำมะถันนั่นแหละ
เป็นธาตุ
ก็ธาตุวัตถุกำมะถัน
เป็น
เออมีกรรมฐาน
<laughs> ก็กำมะถัน
เวร อันนี้ผมจะถามผิดจะถามว่าในทุเรียนอ่ะ
กรรมฐานแดง
ในทุเรียนมีกำมะถัน
ในทุเรียนมีกรรมฐานเหลือง
มีกำมะถันสูง
กรรมฐานสูงใช่ไหม
มีธาตุซัลเฟอร์สูง
เออจะถามอย่างนี้
<laughs> มันร้อนโอเคกำมะถันก็กำมะถัน
ที่เรียนเป็นสัตว์
นะเพราะฉะนั้นสุนทรเกิดมารจำไว้นะฮะ สุนทรทำให้เกิดมาร
สุนทรเกิดมาร
ปัสยาวาทำให้เกิดป่วง
เกิดป่วง
ก็ปอป่วง ฮะปอปาด้วยกัน
ปอป่วง
สุนทร
นะ
สุนทรเกิดมาร
สุนทรทำให้เกิดมาร
สุนทรเป็นมาร
สุนทรนี่สงสัยไปทำให้คนเกิดมารหัวคน
ปัสยาปัสยา
ปัดก็ป่วง
วาด ปัด
เนาะปอปาเหมือนกันอันนี้จำง่าย
สุนทรเกิดมาแล้วอะไรนะอาจารย์
ๆปัสยาวาก็คือปอปาเกิดป่วง ข้อสอบก็จะถามว่า
อุทธรเกิดลม
อุทธรก็ลมอยู่แล้ว
ทรลม
ทีนี้ ข้อสอบอาจจะถามว่าป่วง5ประการเกิดจาก อติสารอะไร
อธิสารอะไรปัสยา
ป่วงก็ปัดมันทั้ง5เกิดจาก
สุนทร
อติสารอะไร
อธิสาร
สุนทรอดิสาร
ครับ
จะถามง่ายๆอย่างนี้
สุนทรวาดอดิสาร
ไม่ชอบ
ไม่ชอบอีก จะต้องให้คำนวณไหม
คำนวณอธิสารมา เอามีดไล่แทงมึงเลย โอ้โห
อันนั้นยาแก้ปัสสาวะอติสารก็คือหนังปลากระเบนเผา ปลากระเบนแก้อะไรหนังปลากระเบน
ขับเลือดเน่าร้าย
ขับเนินเดาหนายผิวส้มโอ รสอะไร
รส
เปรี้ยว
รส รสอะไรอ่ะกินสิกินนี่
รสซ่า
เอารสอะไร
แก้ลมวิงเวียน
รส
ผิวส้มโอรส
ลดร้อน
ร้อน
ร้อนซ่า
ร้อนซ่าใช่ไหมร้อนหอมซ่า
ร้อนหอมซ่า
หนังแรดเผาโอ้โห
โอ้โห
มันจะมีไหมเนี่ย
ปล่อย
ลูกมะคำดีควายประคำดีควาย
โอ้ยมันตายไปดีกว่า
ลูกประคำดีควายแก้อะไร
ความดีควาย
แก้ไข้กาฬไข้
แก้ไข้พิษไข้กา
ไข้พิษไข้การใช่ไหมน้ำตาลกรวด
การตรวจก็บำรุงให้ชื่นใจ
แก้คอย
บำรุงลุงจวงจิตบำรุงนะฮะ ผิวไม้ไผ่มะม่วงกระร่อนเผา
ผิวไม้ไผ่โอ้นี่จบ จบ
พิมเสนแทรกนะครับ
นี่กลิ่นหอมแก้ลมวิงเวียน
เนาะ แล้วดูยานี่มันออกไปทางไหนเนี่ย
มันออกไปทางเดี๋ยวนะ
มีขมมีร้อนร้อนเล็กน้อย
ทั้งขับเลือดเน่าทั้ง โอ้โหทั้งแก้ลมวิงเวียนทั้งลมทั้งเลือด
บดเป็นผงปั้นเป็นแท่งละลายน้ำปูนใสทำไมต้องละลายน้ำปูนใส
อะไรน้องสงสัยทำไม
เพราะอะไร
เพราะว่าน้ำปูนใสเนี่ยมันเป็นด่าง
เป็นด่าง
เป็นด่างช่วยอะไร
อันนี้มันเป็นไปลดไอ้ความเปรี้ยว
เป็นด่าง รส
ช่วยอะไรเพราะอาการของคนไข้เป็นอะไร
เป็นกรดอะ
ถ่ายท้อง
อ๋อเป็นกรด
ใช่ไหม
ความเปรี้ยวเนี่ยมันทำให้เกิด
ถ่ายท้องแล้วก็ของเสียมีลม
ก็ช่วย
อืม
ใช่ไหมมีกรดเยอะ
อืม
งั้นน้ำปูนใสก็ไปลด
กรด
กรดก็ช่วย
กรด
แล้วก็ยังมีตัวขมิ้นตัวขมิ้นเนี่ยไปทำไงครับ
มันก็
ก็
ช่วย
ช่วยสมานช่วยหยุดถ่ายเป็นรสฝาดใช่ไหม
สมาน สมาน
ในปูนใส น้ำปูนเราก็เกิดจากขมิ้นกับปูนขาวใช่ไหมมาผสมกัน นั้นก็มีทั้งขมิ้นและก็แคลเซียมคาร์บอเนตอะไรเงี้ย นะก็ไปช่วยทั้งลดลมแล้วก็ช่วยสมานไงอันนี้คือภูมิปัญญาเราเพราะฉะนั้นจริงๆเราคนไทยเราปวดท้องจากลมเนี่ยน้ำปูนใสอะเนาะ ผมว่าดีที่สุด
อาจจะดีที่สุดเลย
ไม่ต้องไปกิน Air XL
ไปกินไม่ต้องไป กินยาลดกรดอ่ะ เอาจริงๆน้ำปูนใสเนี่ย
จริงๆน้ำปูนใสเรานี่แหละ
พ่อ กินยังไงช้อนเดียว
ผสมกับขมิ้น
ก็เราอาจจะมีตัวยาอื่นมาแต่ตัวนี้เป็นกระสายถ้าไม่มีอะไรก็น้ำปูนใสนี่แหละ
อย่างเดียวเลย
นะ น้ำปูนใสก็ช่วยได้แล้ว
ซดลงไปเลย
สดเลย นะ
เพราะมันกดปืดป้าแล้ว
ช่วยได้ ใช่ลมมันเยอะตัวนี้มันเข้าไป
นะ กดลงร้าย แล้วก็ลงไปทำลายกรดเลย
อย่างยานาวหอยเราอะแก้อะไร
ล้างเมือกมันลำไส้
ลดกรดเหมือนกัน
ล้างเมือกมันแล้วก็ขับลมแก้จุกเสียดกระสายจุกเสียดด้วยซ้ำ
อืม
ถูกไหมก็เกิดจาก
น้ำว่าหอยเนี่ยนะฮะก็คือ
แคลเซียม
แคลเซียมเหมือนกันเลยครับหอยสรรพคุณเนี่ย
ใช่เหมือนกัน เหมือนกัน
เอาหอยไปเผานะถ้าเผาเมื่อไหร่นะ
ใช่
อืม
มันก็คือเป็นด่างปูนใสเหมือนกัน
ก็เป็นด่าง
ใช่
เป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์
ใช่
อันเดียวกันเลย
ครับเพราะฉะนั้น จำยาไว้ด้วย
เอาน้ำปูใสกับ ขมิ้นได้ใช่ไหม
น้ำว่าหอย ได้
ไม่น้ำปูนใสมันมาจากขมิ้นกับปูนขาวอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ไม่
ไม่น้ำปูนใสเนี่ยเกิดจากปูนแดง
เกิดจากปูนแดงดิ
อ๋อโอเค
แต่ปูนแดงเนี่ยได้มาจากขมิ้น
ได้ไม่จาก
กับปูน
คือถ้าเอาปูนเนี่ย นะแคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยนะใส่ขมิ้นลงไปมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง
ก็กลายเป็นปูนแดงที่กินบาก
เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำเติมลงไปนะฮะแล้วก็
แล้วก็ทิ้งไว้
คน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 ทิ้งจนกระทั่งมันตกตะกอนใส
ครับ
นะก็เอารินเอาน้ำใสหรือกรองเอาน้ำใสมาก็น้ำปูนใส
นั่นเรียกน้ำปูนใสที่เรามาใช้ทำอาหาร
อ่า
ทำขนมพอไปแช่แล้วมันจะรัดให้แข็ง ใช่ไหมไปก่อนที่เราจะ บุแกงบวชเนี้ย
เราก็ไปซื้อปูแดงมาเลยไม่ต้องผสม
<laughs> โบราณจะต้องมีไว้เลยเนาะ จะทำขนมไอ้แกงบวชฟักทองให้อร่อย ไม่นิ่มใช่ไหม
ใช่
กล้วยอีกอย่างจะได้ไม่นิ่มจัดไปใช่
เดี๋ยวจะกระชับ
นะกระชับนะเห็นไหม ถ้าเราลอง
แล้วคราวนี้ มันมีปูแดงปลอมไหม
มีฮะมันมี
ปูแดงในกินหมากอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ปุนเนี่ย
คือถ้ายากก็ไปซื้อปูนธรรมดาเนี่ยแหละนะฮะ
เราซื้อปูนธรรมดา
ค่ะ
แต่ระวัง
แล้วใส่ขมิ้นลงไปเท่านั้นเอง
ปูนอะไรพี่
ปูแดงเนี่ยใช่ไหมคะพี่
ปูนขาวไม่ใช่
ต้องปูนจากหอยนะ
ต้องปูนขาวนะ
จะรู้ว่าปูนจากหอย
<laughs>
ปูนขาวแต่ว่าไม่งั้นก็คือเอาเปลือกหอยมาเผา
ปูนขาว มาเผาเองชัวร์กะ
เอาเปลือกหอยมาเผานะเผาให้มันร้อนจัดเลยนะแล้วก็เอาน้ำลงไปมันจะแตกละเอียดออกมานั่นแหละคือปูนขาว
แล้วก็ มาบด
เอาเปลือกหอยหอยแครงได้ไหม
เปลือกหอยแครงหอยอะไรที่เรากินเหลืออยู่นี่แหละ
อ่า
หอยอะไรก็ได้เผานะ
แล้วก็มาเผา
หอยขมหอย
เผา
ได้หมดแหละ
ใส่ลงไปในเตาเลยนะเตาถ่านนะใส่ลงไปเลย
ค่ะ
อืม
เผาให้สะอาดเผาจนกระทั่ง
เผาอ่ะ เผาให้เป็น
เผา
เป็น
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอหยดน้ำลงไปมันจะแตกเลย
แตกเลยมันเปราะเลยใช่ไหม
มันเกาะเลย
เหมือนเรา
ใส่แล้วแตกใช่ไหมแตกเสร็จแล้วก็เอามาบดใช่ไหม
นั่นแหละ
ก็บดนะฮะไม่
บางคน
ก็หยดน้ำก่อนนะฮะเอาพรมน้ำก็แตกแล้ว
อ่า อ่า
มันเป็นกลายเป็นแคลเซียมออกไซด์พอโดนน้ำปั๊บมันแตก
อืมครับ
ตัวนะคราวนี้ก็บดง่ายแล้ว
ครับ
นะบดง่ายเสร็จแล้วก็เอาขมิ้นลงไปด้วยเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงแค่นั้น
อืม
ขมิ้นชันใช่ไหม
ครับ มิ้นชันเรานี่แหละ
ผงนี่นะใส่เข้าไปเลยผสมกันเลย
ใช่ ก็กลายเป็นปูนแดงแล้ว
แต่นิดเดียวนิดเดียวก็เป็นปูนแดงมันเหมือน
กลายเป็นปูแดงแล้ว
เออ
กับเป็นไอ้ indicator
น่าไปทดลองทำนะ น่าไปอีกเขต
เวลาสมัยก่อนที่เราทดลอง
<laughs> ทำปูนแดงขาย
ครับ
ถ้าเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยมันมีไอสารที่เรียกว่า indicator ไงฮะ
ใช่
สีมันเปลี่ยนสีไปตามไอความเป็นฤทธิ์เป็นกรดเป็นด่างเนี่ย
เป็นเกือบด่าง
ไอ้นี่สีเหลืองเนี่ยถ้ามันโดนด่างก็เปลี่ยนเป็นสีแดง
ๆอืม
ก็ขมิ้นก็เลยกลายเป็นปูนแดงพอปูนแดงเนี่ยจะทำน้ำปูนใสก็คือเอามา
อ๋อ เราก็ไปใส่น้ำแล้วก็ทิ้งให้มัน
ใช่ ทิ้งไม่ตกตะกอนแล้วก็เอาน้ำมาใช้
อ๋อ
แค่นั้นเองอ่ะคนคนแล้วก็ทิ้งให้ตกตะกอนกรองให้ใสก็ได้
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆยาเราก็อยู่รอบตัว
เดี๋ยว
อ๋อ
เอาน้ำใส่ผสมด้วยใช่ไหม
อันไหนตอนไหน
ต้องเอาน้ำด้วยฮะต้องใส่น้ำ
เอา ใส่น้ำด้วย
คือไม่งั้นมันเข้มข้นไปฮะมันจะกลายเป็นว่าเรามีแคลเซียมมากไปจะกลายเป็นนิ่ว
อืม
เอาเฉพาะที่มันละลายน้ำอิ่มตัว
ครับเอาละลายน้ำอิ่มตัวเอาน้ำไปใช้
เอาอิ่มตัวมันก็มีนิดเดียวฮะมัน
แยกออกมา
ครับ
เพราะมันไม่ได้ละลายง่าย
อ่า
มันก็ละลายนิดเดียวในน้ำพอดีพอดีเลยเอาเฉพาะที่มันละลายน้ำใส
อืม
อย่าให้มีฝุ่น
อ๋อ
ฝุ่นมัน
อืม
จะมีแคลเซียมมากไป
ครับ
ก็ทิ้งให้ตกตะกอนแล้วรินเอาน้ำใสก็ได้
ครับ
แล้วรินเอาไป
ครับ
อืม
กรองสักก่อนก็ได้ให้มันใสแจ๋วเลย
แล้วค่อยเอามา
อืม โอเค นะอันนี้ก็มาดูต่อไป
ลดกรดได้นะ
ลดกรดได้สิ
กดได้แน่นอนเลยมันเป็นด่าง
ก็ดูตัวยาเราหลายตัวต้องลายน้ำเอาสาย
แกหยุดท้องเสียท้องร่วง
เพราะฉะนั้นนี่ไงเราวิเคราะห์ยานะตอนนี้เราอยากให้พวกเราดูวิเคราะห์ดูยาแล้วโรค เห็นไหมยาที่เขาให้มันสัมพันธ์กับโรค อันนี้มีอาการท้องเสียท้องถ่ายท้องเห็นไหมต้องมีน้ำปูนใส
อืม
อืม
ใช่ไหมมียาลดร้อนเข้าไปช่วย ใช่ไหม พวกนี้ช่วยขับลมได้ด้วย เห็นไหม หรืออาจจะถ้าบางตัวเนี่ยอาจจะมีตัวยาฆ่าเชื้อในตัวที่เราไม่รู้ นะ เราอาจจะมองว่าถ้าแผนปัจจุบันมียาฆ่าเชื้อในตัวด้วยซ้ำ หลายตัวพอวิเคราะห์แล้วก็เจอแอนติไบโอติกเนาะ นะในสมุนไพรเราเห็นไหมแต่เราไม่รู้มันคืออะไรสมัยก่อนเราไม่รู้เรารู้ว่าใช้อย่างเงี้ยนะมันดีแต่เดี๋ยวนี้เรามีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เราก็เอามาผสมได้ นะ ต่อไปนะครับ ปัจจุบันกรรมอติสารนะตัวที่4คือโกฏฐาสยาวาสอติสาร นะเกิดตามลำไส้นะโกฏฐาคือลมในไหนครับ
กดขาก็คือลมนอกลำไส้
ลมในหรือนอก โกฏฐา
กุชิ กุชิลม
เอาสับสนแล้ว
กุชิกุชิลมนอกลำไส้กดขาลมในลำไส้
กุจิลมในท้องแต่อยู่นอกลำไส้แต่โกฏฐานี่ลมอยู่ในลำไส้
ลำไส้
นะ ลมอยู่ในลำไส้ลมจำพวกนี้นะเลี้ยงสัตว์ทั้งหลาย ถ้าพัดไม่ได้ตลอดเมื่อใด ย่อมให้ลงไป
เลี้ยงสัตว์ทั้งหลาย
บริโภคสิ่งใดก็ออกมาสิ่งนั้นจำไว้นะจุดเด่นของโกฏฐาสยาวาสเนี่ยเวลากินอะไรสมมติกินแตงโมเป็นชิ้นออกไปมันก็ออกเป็นชิ้น
อืม
อืม
ถ้าลมนี้ไม่ทำงาน
นะ ลมนี้ไม่พัดไม่ทำงาน
มันไม่ย่อยแปลว่า
นะครับ มันไม่ย่อยหรือไฟธาตุมันเป็นไง
สัตว์เลี้ยงก็คือพวกจุลินทรีย์ใช่ไหม
เดินเลย พวกจุลินทรีย์ในท้องในกระเพาะในอะไร
นะหรือไฟธาตุย่อยมันไม่บีบตัว
การย่อยไม่ทำงาน
ระบบย่อยไม่ดี บริโภคสิ่งใดออกมาเช่นนั้นขีดตรงนี้ไว้เลย นั้นจุดเด่นของโกฏฐาก็คือกินอะไรแบบนั้นออกมาอย่างนั้น สมมุติว่าไส้ตรงนั่นเอง นะบางคนบอกไส้ตรงพอกินปุ๊บก็ลงออกปั๊บปกติไส้มันขดไปขดมามันต้องผ่านกระบวนการ
ลมกด
ย่อยเปลี่ยนสภาพถูกไหม
ลมกดขาไม่ทำงานนะพอกินปุ๊บถ่ายปั๊บนี่นะ
ใช่
กินแตงโมออกเป็นมะละกอเลยนะ
ต้องออกเป็นแตงโมนี่
แตงโมเลย
นะครับ
เออ
เขาบอกว่า สมมุติว่าไส้ตรง ลมกองนี้นะฮะก็พัดให้อุจจาระปัสสาวะปกติลมกองนี้จะทำหน้าที่อะไร พัดให้อุจจาระปัสสาวะลงสู่คูถทวาร
ไปอุจจาระแล้วนะ
นะ ลมโกฏฐานี่มีความสำคัญนะช่วยพัดเพราะมันอยู่ในลำไส้อยู่ในลำไส้ใหญ่มันก็พัดอุจจาระออกมาถูกไหม ทำให้มีแรงบีบใช่ไหมก็คือแรงบีบนั่นเอง
ถ้าลมนี้ไม่ทำงานก็ไม่ถ่าย
อาจจะ ถูกต้อง
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ไม่ตดไม่ถ่าย
ไม่ตดไม่ถ่าย
ใช่ไหมฮะ
แต่ช่วงหลังนี้ลมนี้ไม่ทำงาน เพราะอื่นตลอด
คู่ทวารนะทำให้คู่ทวารเปิด
ที่ตอนตอบ
ลมกับทวารหากรู้กันเอง นะฮะ
ลมกับทวาร
ถ้ามีรู้กันตราบใดอาการก็แปรไปต่างๆปกติแล้วลมกับทวารก็จะต้องไปด้วยกัน
รู้กัน
ลมมาทวารก็เปิดใช่ไหมต้องรู้กันเองเฮ้ยลมมาแล้ว
โอ้
มาเคาะประตูตรงทวารเอ้ย
นี่
ลมมาแล้วเว้ยจะออกให้ออกหน่อย
รอท้องอื่นนี่มันรวมหัวกันฆ่าเราหรือเปล่ ลมทวารนะ
นะครับลมทวารก็ต้องรู้กันเขาบอกหมายถึงว่าคือขบวนการบีบตัวของลำไส้นั่นเองเนาะถ้าเรามองในแง่วิทยาศาสตร์ใช่ไหม ลำไส้มีการบีบตัว นะครับบีบตัวแต่โบราณเราเชื่อว่าเราเรียกว่าลมถูกไหม ลมก็อาจจะเป็นระบบประสาทอัตโนมัติมาทำให้กล้ามเนื้อบีบตัวก็ได้ แต่โบราณเราไม่รู้เราเรียกลมอะไรก็ลมไว้ก่อน <laughs> นั้นเราถ้าเราใช้วิทยาศาสตร์มาจับกันด้วยก็น่าสนุกว่าเราจะหาคำตอบอะไร ได้อีกเยอะในโรคต่างๆที่เราจะวิเคราะห์
สงสัยต้องทำยานี่ให้ผมทาน
<laughs> เป็นไงครับ
มันไม่ค่อยย่อยเท่าไหร่แต่ไม่ถึงขนาดออกมาอย่างนั้นนะ มันไม่
ฟังกันไม่ย่อยเรามีไฟธาตุอยู่ตัวหนึ่งไฟปรินามัคคี
อ่า
เอาไฟดีกว่านะ
ไฟ
ไฟบางทีไฟธาตุหย่อน
อ่า
นะครับพอสูงอายุเนี่ย ลมมันจะเยอะแล้วไฟธาตุมันจะหย่อน
ที่เกิดเดือนอะไร
ก็ต้องมาดู
เดือนธันวา
ธันวาที่ธาตุน้ำไหมอาจารย์ไม่ใช่
ธาตุดิน
ต้องดูไปไล่เดือน
ผมธาตุดิน เพราะน้ำผมธาตุน้ำ
11 12
สิงหากันยาตุลาที่ธาตุน้ำ
14 12 1
ธันวามกราธาตุดิน
11 12 1ธาตุดิน
ธาตุดินนะ
ที่ธาตุดิน เจ็บคอเนี่ย
แล้วธาตุดินนี่มันเป็นยังไง
เจ็บคอ
คือธาตุดินมันปกติคนเราคนธาตุดินก็แข็งแรงกระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่แต่มักจะแต่ถ้าเจ็บป่วยเนี่ยก็เจ็บป่วยด้วยธาตุดินเป็นหลัก
อืมหน้าตาหล่อ อืม
นะฮะก็คือธาตุดินก็มี20ประการเกสาโลมานะขาทันตาตาโจอะไรก็ว่าไป
เจ็บคอ
แต่มักจะเป็นธาตุที่เสียที่หลัง
อ่า
ส่วนใหญ่จะเก็บ
แต่เป็นธาตุที่แบบไม่ค่อยเป็นโรค
ไม่
ไม่ค่อยเป็นโรคแต่ถ้าเป็นโรคก็หนัก
ไม่ค่อยเป็นหวัดไม่ค่อยเป็นหวัด
เป็นทีเดียวเอาเลย
<laughs> เป็นใช่เป็นทีเดียวก็หนักเลย
เป็นทีเดียวหนัก
ไม่ได้เป็นดีแล้ว
<laughs> โอเค มันก็ไม่แน่อันนั้นคือปัจจัยส่วนหนึ่งเราก็ต้องมาดูการสมุฏฐานอายุสมุฏฐาน
ไฟย่อยใช่ไหม
ใช่ไหมประกอบกันอีกนะ
ปรินามัคคีใช่ไหม
ต้องกินยาไฟย่อย
มาดูไฟธาตุอีก
ต้องกินไฟไว้พี่
ก็กินอาหารที่รสเผ็ดร้อนหน่อย นะ
ต้องกินน้ำขิง
ช่วยย่อย ใช่ใช่
นะน้ำธรรมดาน้ำอุ่นน้ำขิง
ทีพี่อาจจะอยู่
มันมีน้ำขิงกับยาหอมไงพี่ต้องกินแล้ว
ใช่บางทีพี่อาจจะอยู่เย็นเกินไปอยู่แอร์บ่อยไหม
ยาหอม ต้องนอนห้องแอร์ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นเปิดพัดลมแทน
ใช่ใช่ใช่อย่าเย็นมาก
แอร์ได้แต่ทุกบ่าย2 โมงเนี่ย
ต้องกิน
ต้องกินน้ำขิงกับยาหอมคู่กัน
เลยฮะ
พี่ต้องกิน
ทำไมต้องยาหอม
คือ
น้ำขิงเนี่ยผมกินอยู่แล้วน้ำขิงงาดำทุกวัน
อ่าทำไมต้องยาหอมยาหอมเนี่ยมันอวัยวะตันมันชอบเช่นปอดม้ามตับหัวใจ